Baby Bedtime Story นิทานเรื่อง บทส่งท้ายตำนานรักพญาวานร นิทานเรื่องนี้เป็นบทสรุปภาพรวมทั้งหมดของความรักระหว่างพญาวานรและพลับพลึง รวมไปถึงเพลินวานและว่าน และทุกๆคนในเรื่อง เรื่องราวบทสรุปจะเป็นอย่างไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามและไปรับชมกันได้เลยนะคะ หลายสัปดาห์ถัดมา วานพาเพลินวานกลับมาที่บ้านของเศรษฐีมิ่ง เมื่อเดินทางมาถึงบ้าน วานพยายามอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ในป่าที่โจรป่าจับตัวเพลินวานไป และเขากับพญาวานรสามารถช่วยเธอเอาไว้ได้ วานกล่าวกับท่านเศรษฐีว่า ท่านเศรษฐีครับ ทุกอย่างที่ข้าพูดคือความจริง เพลินวานถูกล่อลวงให้เข้าไปในป่า และก็ถูกพวกโจรจับตัวไป โชคดีที่ข้าแล้วก็พญาวานรมาช่วยเพลินวานเอาไว้ได้ทัน เศรษฐีมิ่งยืนนิ่งด้วยสีหน้าที่ไม่ไว้วางใจ ทันทีที่เขาได้ยินคำพูดของว่าน เขาก็ยิ่งโกรธจนแทบจะระเบิดออกมา ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก เจ้าพูดให้มันดูดีไปก็เท่านั้นเอง เพียงเพราะเจ้าอยากจะมาสร้างภาพว่าเจ้าช่วยนาง ทั้งที่แท้ที่จริงแล้ว เจ้านั่นแหละที่เป็นคนพานางหนีไป เพลินวานที่ยืนอยู่ข้างๆ พยายามเอ่ยคำแก้ตัวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ท่านพ่อเจ้าคะ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะหนีนะเจ้าคะ ข้าโดนล่อลวงให้เข้าไปในป่า แล้วก็โชคดีที่พี่ว่านมาช่วยไว้จริงๆ แต่เศรษฐีมิ่งยังคงยืนยันไม่เชื่อคำพูดนั้น เขาตวาดเสียงดังจนเพลินวานและว่านสะดุ้ง เพลินวาน เจ้าไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรอีกต่อไปแล้ว หากเจ้าจะตัดสินใจหนีตามคนนี้ไป ก็ไม่ต้องกลับมาอ้อนวอนข้าอีก พับพึงที่ยืนอยู่ใกล้ๆด้วยน้ำตาคอเบ้า รีบเอ่ยขึ้นเพื่อขอร้องให้เศรษฐีมิ่งใจเย็นลง ท่านพี่เจ้าคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเช่นนี้เลย ข้าก็เชื่อว่านางไม่ได้คิดหนีไปจริงๆ โปรดให้โอกาสพวกเขาด้วยเถิดเจ้าค่ะ แต่เศรษฐีมิ่งยังคงยืนกราน ข้าให้โอกาสมามากพอแล้ว และข้าก็ไม่ต้องการฟังคำแก้ตัวอีกต่อไป เพลินวานก้มหน้านิ่ง ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเศร้าและน้อยใจ ทันใดนั้นเอง มิ่งขวัญก็เดินเข้ามาพร้อมสีหน้าที่จริงจัง มองไปที่เศรษฐีมิ่ง ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ท่านพ่อ ข้ามีความจริงที่ต้องบอกท่าน ข้ากับทางการได้ตามสืบเรื่องราวการหายตัวไปของพี่เพลินวานแล้ว และก็สามารถจับกุมพวกโจรที่ลักพาตัวนางไปได้สำเร็จ พวกมันรับสารภาพว่ามีคนว่าจ้างให้ลักพาตัวเพลินวานออกไปจากงานแต่ง เศรษฐีมิ่งขมวดคิ้ว สีหน้าแสดงความสงสัยและไม่พอใจ แล้วใครกันที่อยู่เบื้องหลัง ใครที่มันกล้าทำเรื่องชั่วช้าเช่นนี้กับครอบครัวของข้า มิ่งขวัญสูดลมหายใจลึกก่อนจะเอ่ยพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียด คนที่ว่าจ้างพวกมันคือแม่พิน แม่แท้ๆของแม่แก้วเอง คำพูดนั้นทำให้ทุกคนตกตะลึงเศรษฐีมิ่งถึงกับหน้าซีดกำมือแน่นด้วยความโกรธ แม่พินงั้นหรือ นางกล้าทำเรื่องเช่นนี้ได้อย่างไรกัน เพลินวานมองเศรษฐีมิ่งด้วยแววตาสะเทือนใจก่อนจะเอ่ยเบาๆท่านพ่อเจ้าคะ ตอนนี้ท่านรู้ความจริงแล้วโปรดให้อภัยข้าด้วยเถิดเจ้าค่ะ ข้าไม่ได้คิดจะหนีไปไหนข้าเพียงแต่ เศรษฐีมิ่งมองหน้าลูกสาวอย่างรู้สึกผิดและเริ่มสำนึกถึงความผิดพลาดที่ได้ตัดสินเธอผิดไปเขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เพลินวาน พ่อต้องขอโทษเจ้าด้วยเพลินวาน พ่อผิดเองที่ไม่เชื่อใจเจ้า พ่อเป็นคนหูเบาเชื่อคนอื่นแต่ตอนนี้พ่อรู้แล้วว่าสิ่งที่เจ้าเผชิญไม่ใช่ความผิดของเจ้าเลย พับพึงและเพลินวานมองเศรษฐีมิ่งด้วยน้ำตาที่เอ่อคลอความตึงเครียดค่อยๆคลายลง เศรษฐีมิ่งเรียกเศรษฐีบุญสมและแม่แก้วเข้ามาในห้องโถงใหญ่บรรยากาศเคร่งเครียดจนทำให้แม่แก้วรู้สึกไม่สบายใจนักขณะที่เศรษฐีบุญสม ทำหน้าเรียบเฉยมองเศรษฐีมิ่งด้วยท่าทีที่สงสัย เศรษฐีมิ่งเอ่ยกับทุกคนว่า ข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องพูดให้พวกเจ้าเข้าใจ จากการสืบสวนที่ผ่านมาข้าพบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพลินวานเป็นการวางแผนร้าย โดยมีคนว่าจ้างให้โจรลักพาตัวเพลินวานออกไปจากงานแต่ง แม่แก้วหลบสายตาอย่างกังวลใจริมฝีปากสั่นเล็กน้อยส่วนเศรษฐีบุญสมขมวดคิ้วเข้ม ก่อนเอ่ยถามอย่างร้อนใจ ใครกันที่วางแผนชั่วเช่นนี้เป็นใครก็ต้องถูกลงโทษอย่างสาสม เศรษฐีมิ่งถอนหายใจลึกก่อนจะหันไปมองแม่แก้วด้วยแววตานิ่งงัน คนที่อยู่เบื้องหลังก็คือแม่แท้ๆของแม่แก้ว นางก็คือแม่พิน ที่เป็นผู้ว่าจ้างโจรเพื่อทำลายงานแต่งของเพลินวานและข้าต้องการให้พวกเจ้าเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่ความผิดของเพลินวาน แม่แก้วเบิกตากว้างรู้สึกสับสนกับสิ่งที่ได้ยินก่อนจะค่อยๆตั้งสติแล้วเอ่ยแย้งเสียงสั่น ท่านคุณพ่อเจ้าคะไม่จริงหรอกเจ้าค่ะแม่ข้าไม่มีวันทำเรื่องแบบนี้ พวกท่านต้องเข้าใจผิดแน่ๆทางการสอบสวนแล้วพวกโจรเหล่านั้น ยอมรับสารภาพว่าแม่พินเป็นคนวางแผนทั้งหมด ส่วนแม่พินก็เป็นคนยอมรับเอง ข้าเสียใจที่ต้องบอกกับเจ้าเช่นนี้ แต่ความจริงก็คือความจริงและตอนนี้ข้าก็ต้องการให้เรื่องนี้จบลงด้วยดี เศรษฐีบุญสมพยักหน้าช้าๆเขาเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นขณะที่แม่แก้วหลบตารู้สึกละอายใจและก็เต็มไปด้วยความเสียใจ เศรษฐีบุญสมเอ่ยกับทุกคนว่า หากเป็นเช่นนั้น ท่านจะทำอย่างไรต่อไป ในเมื่อเพลินวันก็กลับมาอย่างปลอดภัยแล้ว ถ้าเช่นนั้น ท่านก็ต้องยกเพลินวานให้กับข้าเหมือนเดิม ที่ท่านเคยสัญญาไว้สิ เศรษฐีมิ่งมองหน้าเพลินวาน แล้วหันไปมองหน้าแม่แก้วด้วยความรู้สึกที่หนักใจ ในใจลึกๆ ก็อยากยกเพลินวานให้กับเศรษฐีบุญสม เหมือนที่ตั้งใจไว้แต่แรก เพื่อไม่ให้วานเข้ามายุ่งกับเพลินวานอีก แต่อีกใจหนึ่งก็นึกสงสารแม่แก้ว ที่ตอนนี้ก็ตกเป็นภรรยาของเศรษฐีบุญสม เศรษฐีมิ่งตัดสินใจแล้วก็พูดออกไปว่า แต่ท่านเศรษฐีบุญสม ก็ได้แม่แก้วลูกสาวของข้าไปเป็นเมียอยู่แล้วนี่ ข้าคิดว่าข้าไม่จำเป็นต้องยกเพลินวานให้กับท่านอีก เศรษฐีบุญสมทำหน้าไม่พอใจ ก่อนจะเอ่ยกับเศรษฐีมิ่งว่า ได้อย่างไรกันละท่าน ก็ท่านยกเพลินวานให้กับข้าแล้ว แล้วข้าก็ไม่ได้เรียกร้องอยากได้แม่แก้วมาเป็นเมียเลยสักนิด ถ้างั้นข้าก็จะคืนแม่แก้วให้กับท่าน แล้วท่านก็ต้องยกเพลินวานให้มาอยู่กับข้าแทนก็แล้วกัน เมื่อแม่แก้วได้ยินว่าเศรษฐีบุญสมตัดสินใจที่จะส่งตัวเธอกลับบ้าน และจะรับเพลินวานไปเป็นภรรยาแทน สีหน้าของเธอก็เต็มไปด้วยความตกใจ แล้วก็เสียใจที่เกินจะควบคุม สุดท้ายเธอจึงกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะเป็นลมล้มพับไปต่อหน้าทุกคน ทำให้บรรยากาศในห้องโถงยิ่งกลาหล เพลินวานรีบเข้ามาดูอาการแม่แก้ว ตรวจชีพจร แล้วก็จับชีพจรเพื่อให้แน่ใจ ขณะที่พับพึงและมิ่งขวัญมองอย่างกังวล ในขณะนั้นเพลินวานสังเกตเห็นอาการที่แปลกไป และสันนิษฐานว่าแม่แก้วอาจกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆอยู่ เธอจึงบอกเรื่องนี้กับทุกคนด้วยความรอบคอบ ท่านคุณพ่อเจ้าคะ ท่านเศรษฐีบุญสม ข้าตรวจพบว่าแม่แก้วกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆอยู่เจ้าค่ะ สิ่งนี้อาจจะเป็นเหตุให้เธอรู้สึกไม่สบาย แล้วก็มีอาการแปรปรวน เมื่อเศรษฐีบุญสมได้ยินข่าวนี้ ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นความตกใจ และเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจหนักๆ ในที่สุดก็ต้องยอมรับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้าก็คงหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบนี้ไม่ได้อีกแล้วสินะ ได้ ถ้างั้นข้าจะรับแม่แก้วกลับไปเป็นภรรยาของข้าอีกครั้ง เศรษฐีมิ่งและพับพึง พยักหน้าอย่างโล่งอก ขณะที่เพลินวานถอนหายใจเล็กน้อย เศรษฐีบุญสมเดินเข้ามาใกล้แม่แก้วที่ยังนอนหมดสติอยู่ ก่อนจะมองเพลินวานด้วยความขอบคุณ เพลินวาน ข้าขอบใจเจ้านัก ที่มีน้ำใจและเมตตาต่อแม่แก้วในยามนี้ เพลินวานยิ้มบางๆตอบกลับ ด้วยความหวังว่าทุกคนจะพบความสงบสุข และหันเข้ามาเข้าใจกันมากขึ้นในที่สุด หลังจากเศรษฐีบุญสมพาแม่แก้วกลับไปที่พักของตนเอง ว่านจึงรวบรวมความกล้าเข้ามาเจรจาสู่ขอเพลินวานต่อหน้าเศรษฐีมิ่งและพลับพลึง เขาน้อมกายแสดงความเคารพและพูดด้วยความจริงใจ ท่านเศรษฐี ข้าสัญญาว่าข้าจะดูแลเพลินวานด้วยหัวใจ ข้าขอให้ท่านได้โปรดอนุญาตให้เพลินวานได้ไปเป็นภรรยาของข้าด้วยเถอะ เศรษฐีมิ่งพิจารณาว่านด้วยสายตาเย็นชา แม้จะเห็นถึงความจริงใจในคำพูดของเขา แต่เศรษฐีมิ่งยังคงมีทิฐิอยู่ และไม่ต้องการให้บุตรสาวของตนแต่งงานกับคนที่ไม่มีฐานะ ถึงเจ้าจะมีใจรักเพลินวานเพียงใด แต่ฐานะของเจ้าย่อมแตกต่างจากครอบครัวของเรา เจ้าไม่มีอะไรที่คู่ควรจะรับผิดชอบชีวิตของลูกข้าได้เลย เพลินวานฟังคำพูดของบิดา แล้วก็รู้สึกเสียใจที่ท่านยังคงไม่ยอมเปิดใจ พลับพลึงสังเกตเห็นอาการนั้น จึงพยายามช่วยเกลี้ยกล่อมเศรษฐีมิ่ง ท่านพี่เจ้าคะ เราก็ต่างรู้ว่าเพลินวานกับว่านรักกันจริง คนที่รักเพลินวานโดยแท้จริงเช่นนี้ คงจะหายากได้ ท่านลองให้โอกาสว่านสักครั้งเถิดนะเจ้าคะ เศรษฐีมิ่งได้ยินดังนั้นก็ครุ่นคิดอยู่พักใหญ่ แต่ก็ยังคงเงียบ ไม่ได้ตอบตกลงในทันที ความเงียบชวนให้บรรยากาศตึงเครียด จนกระทั่งเพลินวานเอ่ยขึ้นด้วยความอ่อนโยน คุณพ่อเจ้าคะ ข้ารู้ว่าท่านหวังดีที่สุดสำหรับข้า แต่ข้าเพียงต้องการให้ชีวิตเรียบง่าย และมีความสุขร่วมกับคนที่ข้ารัก ขอให้ท่านพิจารณาความสุขของข้าอีกสักครั้งเถอะค่ะ เศรษฐีมิ่งนิ่งไปอีกครั้ง เสียงอ่อนโยนของลูกสาวกระทบใจเขาจนลังเลอยู่ในใจ แต่เขาก็ยังไม่ตอบตกลงเสียทีเดียว เศรษฐีมิ่งประกาศเงื่อนไขขึ้นอย่างเคร่งขรึม ได้ หากเจ้าต้องการให้ข้ายอมยกลูกสาวให้ เจ้าจะต้องนำสินสอดจำนวน100 ชั่งมาให้ครบถ้วน พร้อมยกขบวนขันหมากที่ยิ่งใหญ่มาภายใน7 วัน หากเจ้าทำได้ตามนี้ ข้าจะยอมยกเพลินวานให้เป็นภรรยาของเจ้า ว่านตัดสินใจรับคำท้าทายนี้โดยไม่ลังเล ได้ ข้าจะทำตามที่ท่านต้องการ ข้าสัญญาว่าภายใน7 วัน ข้าจะหาเงิน100 ชั่ง และจัดเตรียมขบวนขันหมากตามที่ท่านขอมาให้ได้ เพลินวานมองดูว่านด้วยสายตากังวลและเป็นห่วง เพราะรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะหาเงินจำนวนมหาศาล และเตรียมขบวนขันหมากมาได้ภายในระยะเวลาสั้นๆเช่นนี้ แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รับรู้ถึงความมุ่งมั่นที่แท้จริงในสายตาของเขา ข้าเชื่อว่าเจ้าจะทำได้นะว่าน ข้าจะคอยเป็นกำลังใจให้เจ้า ว่านพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยน และมุ่งหน้าออกจากบ้านเศรษฐีมิ่งด้วยความตั้งใจเต็มเปี่ยม แม้ว่าเงื่อนไขนี้จะเป็นเรื่องท้าทายอย่างยิ่ง แต่เขาก็มุ่งมั่นว่าจะทำเรื่องนี้สำเร็จเพื่อคนที่เขารักที่สุด เมื่อครบ7 วัน เพลินวานเฝ้ารอว่านด้วยใจจดใจจ่อและกังวล เธอคิดถึงความท้าทายที่เขาต้องเผชิญในการหาเงินจำนวนมากนั้น จนกระทั่งในที่สุด ว่านก็มาถึงบ้านเศรษฐีมิ่งในตอนเย็น พร้อมถุงทองคำหนัก100 ชั่งในมือ ท่ามกลางสายตาทึ่งของทุกคนในบ้าน ข้านำสินสอด100 ชั่งมาตามที่ท่านขอแล้ว ขอบคุณที่ท่านให้โอกาสข้า และอีก3 วันข้าจะยกขบวนขันหมากอย่างยิ่งใหญ่มาสู่ขอเพลินวาน ขอให้ท่านช่วยจัดเตรียมงานต้อนรับด้วยเถิด เศรษฐีมิ่งตะลึงกับความสามารถของว่านที่สามารถหาสินสอดมาได้ภายในระยะเวลาสั้นๆ ท่าทีอึ้งไปชั่วครู่ ก่อนจะพยักหน้าด้วยท่าทีที่พึงพอใจ แม้ทิฐิยังคงอยู่ แต่เขาก็อดทึ่งในความสามารถและความมุ่งมั่นของว่านไม่ได้ ได้ เจ้าทำได้ดีจริงๆ เช่นนั้นข้าจะจัดเตรียมงานต้อนรับขบวนขันหมากของเจ้าให้สมเกียรติ เพลินวานรู้สึกเต็มตื้นใจ เธอรู้ดีว่าความมานะและความรักของว่านที่มีต่อเธอ คือสิ่งที่ผลักดันให้เขาฝ่าฟันอุปสรรคนี้ได้สำเร็จ ทั้งสองยิ้มให้กันอย่างอ่อนโยน และรู้ว่าพวกเขากำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ร่วมกัน 3 วันต่อมา ขบวนขันหมากที่ยิ่งใหญ่ก็ดังกึกก้องเข้ามายังบ้านเศรษฐีมิ่ง ผู้คนในหมู่บ้านต่างมาร่วมชมความยิ่งใหญ่ของขบวนขันหมากนี้ ว่านแต่งกายอย่างงดงามและภูมิฐาน ประกอบกับสินสอดที่มากมาย สมกับคำสัญญาของเขา ในขณะที่เพลินวานอยู่ในชุดเจ้าสาวช่างงดงาม จนทุกสายตาต้องหันมอง ภายในบ้านบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น เศรษฐีมิ่งแม้จะยังมีท่าทีนิ่งเฉย แต่สายตาของเขาฉายแววพึงพอใจ ส่วนพับพึงยิ้มด้วยความภาคภูมิใจในตัวลูกสาว ในใจภาวนาให้ลูกได้พบเจอแต่ความสุขสมหวังในชีวิตคู่ที่กำลังจะเริ่มต้น พิธีแต่งงานผ่านไปด้วยความราบรื่น ทั้งเพลินวานและว่านยิ้มให้กันด้วยความสุขที่เต็มเปี่ยม ว่านกระซิบคำมั่นสัญญา กับเพลินวานเบาๆ ขณะที่พวกเขาหันมามองแขกที่มาร่วมอวยพร ข้าสัญญาว่าข้าจะดูแลเจ้าอย่างดีที่สุดไปตลอดชีวิต ขอบคุณที่เชื่อมั่น แล้วก็เฝ้ารอข้าจนถึงวันนี้นะเพลินวาน เพลินวานน้ำตาซึมด้วยความซาบซึ้ง ในวันนั้นทุกสิ่งที่เธอเฝ้ารอคอยก็เป็นจริงแล้ว สองคนเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปด้วยกันท่ามกลางเสียงแสดงความยินดีจากทุกคนในหมู่บ้าน หลังจากงานแต่งงานสิ้นสุดลง ทุกคนต่างมานั่งร่วมวงพูดคุยกัน ด้วยบรรยากาศที่ผ่อนคลาย เศรษฐีมิ่งซึ่งยังแปลกใจไม่หาย จึงเอ่ยถามว่านขึ้น ว่านเอ้ย ข้าไม่คิดว่าหนุ่มน้อยอย่างเจ้าจะสามารถหาสินสอดมาได้ครบทันเวลา ข้าอยากรู้จริงๆว่าเจ้าทำเช่นไรหรือถึงได้รวบรวมเงินทองตั้งมากมายภายในระยะเวลาอันสั้นแบบนี้ ว่านยิ้มและมองหน้าทุกคนด้วยความภาคภูมิใจ ก่อนจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง เมื่อหลายเดือนก่อน ข้าได้มีโอกาสรักษาอาการป่วยของท่านเจ้าเมือง ซึ่งเป็นโรคประหลาด หลังจากที่ข้ารักษาท่านจนหายดีแล้ว ท่านเจ้าเมืองก็รู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก ท่านก็เลยมอบรางวัลเป็นทองคำให้กับข้าจำนวนทั้งหมด500ชั่ง พร้อมกับปลูกบ้านให้กับข้า แล้วก็มอบตำแหน่งหมอยาประจำตัวของท่าน ให้กับข้า ข้าจึงเชื่อว่าด้วยสิ่งที่ข้าได้รับนี้ ข้าจะสามารถดูแลเพลินวานได้อย่างมั่นคง และก็สามารถให้ชีวิตของนางมีแต่ความสุขได้อย่างแน่นอนครับ ทุกคนในนี้ต่างพากันมองว่านด้วยความชื่นชม พับพึงและเพลินวานยิ้มด้วยกันอย่างภาคภูมิใจ เศรษฐีมิ่งเองถึงกับพยักหน้าอย่างพึงพอใจ ถ้าเช่นนั้นข้าก็หมดห่วงแล้ว ฝากเพลินวานไว้กับเจ้าด้วยละว่าน ฝากดูแลนางให้ดี อย่าให้นางต้องลำบากอีกต่อไป ว่านรับคำเศรษฐีมิ่งด้วยความหนักแน่น และมองเพลินวานด้วยสายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก สองคนจับมือกันแน่น พวกเขาพร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปด้วยกัน หลายปีถัดมาเศรษฐีมิ่งก็เกิดอาการป่วยหนัก แม้ว่าเพลินวานและว่านจะช่วยกันหาสมุนไพรมารักษาอย่างเต็มที่ แต่อาการของเศรษฐีมิ่งก็ไม่ดีขึ้น เมื่อเศรษฐีมิ่งรู้ตัวว่าการป่วยของตนอาจถึงคราวสุดท้าย เขาเรียกพับพึงมาอยู่ข้างกาย พับพึงจับมือเศรษฐีมิ่งเบาๆ น้ำตาคลอเบ้า แต่ก็ยังคงเข้มแข็งอยู่เพื่อเขา พับพึง ก่อนที่ข้าจะจากไป ข้าอยากจะบอกกับเจ้าว่า มีสิ่งหนึ่งที่ข้าติดค้างในใจมาโดยตลอด ข้าต้องขอโทษที่เคยพรากเจ้าแล้วก็เพลินวานมาจากชีวิตที่ควรจะเป็น ข้ารู้ว่าข้าได้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับเจ้าและลูกไว้มากมาย แต่ตอนนี้ข้าขอเพียงให้เจ้าให้อภัยข้าสักครั้ง พับพึงยิ้มอย่างอ่อนโยน แม้ว่าในใจจะมีทั้งความเศร้าและความเข้าใจ เธอเอื้อมมือจับมือเขาแน่นขึ้น และเอ่ยคำที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ท่านพี่ สิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นอดีตไปแล้ว ข้าเองก็ไม่ได้ถือโทษโกรธท่านมานานแล้ว ข้าให้อภัยท่าน และก็ขอให้ท่านไปสู่สุคติ ไปอย่างสงบใจเถิดนะเจ้าคะ เศรษฐีมิ่งยิ้มอย่างโล่งใจ น้ำตาเอ่อในดวงตาเขา ขณะที่เขามองพลับพลึงเป็นครั้งสุดท้าย ร่างของเขาค่อยๆหลับตาลง และจากไปอย่างสงบ ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มสุดท้ายที่แฝงไปด้วยความผ่อนคลาย หลังจากได้รับการให้อภัย หลังจากที่เศรษฐีมิ่งจากไป พลับพลึง เพลินวาน และทุกคนในครอบครัวร่วมกันส่งเขาสู่การพักผ่อนอันเป็นนิรันดร์ ความรู้สึกบรรเทาลง เมื่อรู้ว่าความบาดหมางทั้งหมดได้ถูกลบล้างด้วยการให้อภัย และความสงบของหัวใจ หลังจากที่เศรษฐีมิ่งจากไปอย่างสงบ พลับพลึงนั่งอยู่ในสวนหลังบ้านของเศรษฐีมิ่ง ขณะที่เพลินวานและว่านดูแลกันอย่างอบอุ่น แม่แก้วก็นั่งอยู่กับลูกน้อยของเธอในอ้อมกอด พร้อมกับเศรษฐีบุญสม ขณะที่มิ่งขวัญอยู่ในห้องทำงานเตรียมเอกสารราชการ พลับพลึงมองภาพความสุขของทุกคนด้วยความรู้สึกที่เป็นสุข แต่ในใจของเธอกลับมีความเศร้าเล็กน้อย ความรักที่เธอเคยมีต่อวานยังคงอยู่ในใจของเธอเสมอ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม พลับพลึงเรียกทุกคนให้มารวมตัวกัน ก่อนจะบอกกับทุกคนว่า ทุกคน แม่มีเรื่องอยากจะบอกกับพวกเจ้า เพลินวานว่าและแม่แก้ว พร้อมกับมิ่งขวัญหยุดทำกิจกรรม แล้วมารวมตัวกันที่สวน พลับพลึงมองดูพวกเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก แม่ภูมิใจในตัวพวกเจ้ามาก ทุกคนต่างมีชีวิตที่ดีขึ้น แม่รู้สึกว่าแม่ไม่ต้องห่วงพวกเจ้าอีกแล้ว แต่แม่มีสิ่งสำคัญที่ต้องทำตามหัวใจของตัวเองบ้าง แม่ตัดสินใจแล้วว่าแม่จะกลับไปหาวานในป่า ทุกคนมองพลับพลึงด้วยความตกใจ แม่จะไปหาพ่อวานหรือเจ้าคะ ใช่ลูก แม่ต้องการให้สิ่งที่ค้างคาในใจของแม่ได้รับการตอบรับ แม่รู้ว่าความรักของแม่ไม่เคยเลือนหายไป แม่ต้องการให้วานรู้ว่าแม่ยังคงรักเขาอยู่เสมอ มิ่งขวัญพูดกับพลับพลึงว่า แต่แม่ ถ้าแม่กลับไปแล้วจะเป็นอย่างไร ท่านวานอาจจะมีชีวิตอยู่ในป่า เขาอาจไม่ต้องการให้แม่กลับไปก็ได้ ไม่ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไร แม่ก็ต้องลองไปดูสักครั้ง แม่ต้องการให้เขารู้ว่าแม่คิดถึงเขามาตลอด มันถึงเวลาแล้วล่ะลูก ที่แม่จะต้องตามหาความรักของตัวเองบ้าง แม่แก้วมองพลับพลึงด้วยความสำนึกผิด แม่ ฉันขอโทษนะจ๊ะแม่พลับพลึง ฉันเข้าใจแล้วว่าความรักแท้คืออะไร ฉันพร้อมจะสนับสนุนแม่ในสิ่งที่แม่พลับพลึงเลือกนะคะ พลับพลึงยิ้ม ก่อนจะเอ่ยบอกกับทุกคนว่า แม่ต้องขอบใจพวกเจ้าทุกคนมากนะ แม่รักพวกเจ้าทุกคน ดูแลตัวเองกันดีๆนะลูก จากนั้นพลับพลึงจะเริ่มต้นออกเดินทางกลับไปหาวาน หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวังและความรัก เมื่อเธอก้าวเข้าสู่ป่าที่เธอเคยอาศัยอยู่กับวาน ทุกอย่างยังคงสดชื่น และเสียงนกและสัตว์ป่าเป็นเสียงที่เธอคุ้นเคยอย่างดี เธอเดินลึกเข้าไปในป่าด้วยความมุ่งมั่นที่จะหาคนที่เธอรัก และสานต่อความรักที่แท้จริงของเธออีกครั้ง เธอรู้สึกตื่นเต้นและประหม่าในเวลาเดียวกัน เมื่อเดินเข้าไปในพื้นที่ที่เธอเคยอยู่กับวานในอดีต ความทรงจำที่เต็มไปด้วยความสุขแวบเข้ามาในใจของเธอ วาน ข้ากลับมาแล้ว เสียงของเธอดังไปในอากาศ แต่ไม่มีการตอบรับใดๆ พลับพลึงรู้สึกสับสน แต่เธอยังคงมุ่งมั่น เดินต่อไปจนกระทั่งถึงลานกลางป่าที่เคยเป็นที่นัดพบของพวกเขา ในขณะที่เธอยืนอยู่ตรงนั้น เสียงของสัตว์ในป่าค่อยๆเงียบลง เหมือนทุกอย่างรอคอยเธออยู่ พลับพลึงมองไปรอบๆ และในที่สุด เธอก็เห็นเงาของผู้ชายที่คุ้นเคย พลับพลึง เมื่อวานปรากฏตัวขึ้นในสายตา พลับพลึงรู้สึกหัวใจเต้นแรง เขายืนอยู่ตรงนั้นด้วยร่างสูงโปร่ง ใบหน้าของเขา และรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจของเธอพองโต ความรู้สึกอัดแน่นในอกทำให้เธอวิ่งเข้าไปหาเขา วาน ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน วานเปิดแขนออกและดึงพลับพลึงเข้ามากอดอย่างแน่น ในช่วงเวลานั้น โลกทั้งใบรอบตัวของพวกเขากลายเป็นสีสันสดใส ราวกับว่าสิ่งใดๆที่เคยทำให้พวกเขาห่างกันนั้น ได้หายไปในพริบตา ข้าไม่เคยลืมเจ้าเลยพลับพลึง ข้าเฝ้ารอวันนี้มานานแสนนาน ข้าเชื่อว่าความรักของเราจะไม่มีวันจางหายไป ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม พวกเขานั่งลงบนพื้นหญ้าที่มีดอกไม้ป่าขึ้นอยู่รอบๆ พลับพลึงมองไปที่วานด้วยความรักและความซาบซึ้งใจ ข้าได้เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายในชีวิต ทั้งความสุขและก็ความเศร้า แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน คือความรักที่ข้ามีต่อเจ้า ข้าก็เช่นกัน ข้ารู้สึกว่าแม้ว่าเราต้องเผชิญกับความยากลำบาก แต่ความรักของเราก็จะทำให้เราผ่านมันไปได้ พลับพลึงยิ้มและจับมือวานไว้แน่น ในป่าที่เต็มไปด้วยเสียงของธรรมชาติ พวกเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยเต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่นที่อยู่ในหัวใจ ทำให้พวกเขารู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในช่วงเวลานั้น สถานที่แห่งนี้กลายเป็นบ้านที่อบอุ่นสำหรับพวกเขา ที่ซึ่งความรักสามารถฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีต กลับกลายเป็นเพียงบทเรียนที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น และตอนนี้พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญทุกสิ่งด้วยกันอีกครั้ง
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ